สวัสดีค่ะพี่น้องมาถึงช่วงหามาทำกิน นี่ว่าสิหมกกบบ่แม่นหมกดอกหมกหม้อหมกอยู่หมกหม้อ ผักเครื่องเคียงเตรียมพร้อมผักอีตูดีปลูกเองผักชีลาวปลูกเอง ต้นหอมซื้อแน่อยู่ อันนี้ผักมาจากสตึกเด้อค่ะกินงานเลี้ยงเหลือ <laughs> ผักมาจาก บ้านไอเฉิด เอื้อยจิ๋ม หลายๆผักกาดอีหยังก่อคอสบ่คืออีหยัง เฮ้ยอีหยัง
อันนี้สลัดเขียว
บ่ สลัดเขียวแต่บ่หื้นบ่หยังแล้วล่ะแซ่บแซ่บๆกินเมี่ยงปลาแหมกินเมี่ยงปลาคอแซ่บแซ่บ
ครับ คือง่ายๆคอดนั่นใบคล้ายๆกวางตุ้ง
นะ
ใบเรียบคล้ายๆคะน้า
บ่แต่ว่าแซ่บแซ่บ
นั่นละคอด
แซ่บแซ่บเลยล่ะนี่หวานกรอบ
แม่นผักชนิดนี้นี่ส่วนมากมันสิบ่เหม็นเขียว
นะ
แล้วก็กรอบเป็นหลัก
นี่ก็สิใส่กะทิแทนน้ำ หมกหม้อแบบอ๊อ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 อุแหละ ตำ อู้ยตกตำแห้งปานนั้นเด้อฟ้าถล่มดินสะเทือนอยู่ พริกบักอย่างกรอบๆ
โอ้ยก็มักเน้นเนาะ
หอมๆความจริงใส่บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อเพราะว่าเฮาสิใส่ต้นหอมหลายอยู่
ใส่แหน่ให้มันเป็นเครื่องแกง
นะ
แม่น
แรกแล้วก็ใส่กระชายทางนี้สิมักเน้นกระชาย
แม่น
ขิงมีอยู่แต่บ่ได้ใส่ <coughs> แต่
ขิงบ่ใส่ดอกขิง
หอมเฮาหลายอยู่มันบ่พอสิคาวดอกกบ ก็ได้
จักแล้วบ่เคยใส่ขิงจักเทื่อ
เจ็บคอเฮือนแหน่เพิ่นกินขิงจนติดน่ะนะก็แล้วแต่ผู้มักอะนะ
นั่น ขิงแก่เผ็ดๆหอมๆเนาะ
อ่ะเอากบลง เอาครก ลงไปเอื้อพร้อมทั้งกำปั้น ผักชีลาวผักกาดผักอันนี้อีตูดี ต้องปรุงก็บ่ปรุงบ่เป็นน้ำ
แม่นๆต้องเอาพวกกะทิอิหยังลงไปพร้อมเลย เอาลงเลยครับโอเค
ผงนัว ถูกใจเจ้าบ่บัดนี้
ถูกใจอยู่ถูกใจอยู่นี่ล่ะมัก
บ่ต้องร้องขอ
นี่ล่ะมักจั่งซี้ล่ะ
เบิ่ง
นะ
ห่วยอย่าบ่ต้องตรง น้ำปลาร้า
โอเค อันนี้บ่ต้องตวงครับเพราะว่า มีประสบการณ์แล้วฝีมือแล้ว ฝีมืออยู่โตแล้ว กะได้
นัวได้ทีแหละ กะทิลงไปกะทิกล่องหน่อยๆใส่แท่ง อุ้ย บักอย่างหลายๆคันหมกก็ได้อยู่ประมาณ6หมกพู้นแหละ
ประมาณนี้
หม้อก็ อุ้ยหม้อโสด หม้อ
นี่ล่ะเขาเอิ้นหมอจอมยุทธ
<laughs> ห้องตะไคร้ไปแล้ว
อีหลี แม่น
มื้อนี้บ่ได้ใส่ส้มนะปกติบ้านสาวเจ้ยนี่เฮ็ดหยังสิใส่ส้มได้เฮ็ดอิหยังของคาวแหม
มื้อนี้ใส่บ่ซั้น
อยากใส่อยู่ว่าจักหน่อย
ใส่มะขามเปียก
บ่เดี๋ยวมีบักขามอันนี้อยู่จักหน่อยตักใส่หม้อ จั่งซี้จะมันง่ายบ่ต้องหากระตอง ร้อยนี่ มะขามหน่วย กะ ต่างถิ่นต่างที่เฮ็ดกินบ่คือกันเด้อค่ะ
แม่นแม่นแม่น
หมกแล้วมั้ง
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปิด
โอ้เซ่
โอ้ย บกเติบบกแห้งเติบ ไปกินข้าวบัดนี้ สุกแล้วพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน กวนถ้วย
ไม่รับไปคือหลาย
พร้อมแล้วลุยได้ มาโอ้รีโมทนี่ดี สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน
สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องมา
ข้าวอยู่ทั้งพี่ ข้าวพักอยู่ทั้งนี้ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
สนใจกินข้าวเจ้าเด้อค่ะอยู่สุรินทร์กินข้าวเจ้าโดยกำเนิดค่ะตั้งแต่เกิดมาก็ต้องบอกทุกคลิปแล้วต่อไปนี้เพราะว่ามีสมาชิกคนเขามาใหม่เรื่อยๆที่มาเบิ่งคลิปกินข้าวว่า กินอย่างสิคือกินกับข้าวเจ้านะจบเลยไม่เข้ากัน <laughs> จบเลยบ่เข้ากันคือ
ก็เอาตามถนัดนะพี่น้อง
ตามถนัดค่ะ
แม่นครับมักไผมักมันบ่เป็นหยังมาพี่น้องมา
บาวีกับคนสารคามจังซี่ก็ต้องบอกอีก
มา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 
ลุย
ลุยเลย
อุ้ยอีพอ
แซ่บๆน้ำกันครับท่านใดมาบ่ได้ครับ
ไง
แซ่บๆเพื่อเด้อพี่น้อง กินเผื่อแฟนคลับทุกๆท่านเหมือนเดิมครับ
ขาตัวใหญ่
บ่เรื่องแซ่บๆแน่นอน
ๆอยู่ข้างถือ
หมกหม้อแบบนี้ก็ได้คือกันพี่น้อง
หมกใส่ผักแจ่วผัก
แซ่บ
ขอบคุณผักจากอ้ายเชิดเอื้อยจิ๋มเอามาหลายจนนั่น
ต้องขอขอบคุณพี่ปิ๊กอีกครั้งพี่น้องผู้ใหญ่ใจดี มอบความสุขให้น้องๆ เผ็ด
ความสุขความอบอุ่น
แมนครับ ทั้งมวลทั้งอบอุ่น
ผู้นี้เขาก็ยังม่วนอยู่พูดเขายังร้องเพลง
ก็หมองเฮ็ดงานบางท่านก็หยุดหลายมื้อ บางหม่องก็หยุด3 มื้อจังซี่นะปีใหม่แม่น
กินข้าวเว้นหลายพี่น้องบ่ค่อยอยากข้าว
ประมาณนั้น
ครับ ห่อเมียงแซ่บแซ่บเมียงกุ้งเมียงปลามื้อก่อน กินยากับไปไหนเขาจะไอเสิร์ชแล้วกวน
ขาตัว
เราหยอกเลย
นี่ มักแต่หัวต้นหอมนี่แหละพี่น้องมันหวานแซ่บ
ขาส่วนนี่ไง ข้าวมาทางโต๊ะเหรอ
เนาะ
เบื้องจาน
บ่เป็นหยังผมล้าง
แม่นอยู่ ลืมไป อย่าให้ซ่อมหายได้มื้อนี้ซื้อซ่อมมากัน4อัน
นะ มาขึ้นยากแต่เนาะซะแม่นซื้อมาหน่อย4อันพะนะ คืออัน4อันนี่หันหายมันผิดสังเกตโลดพี่น้องหันหลายบ่เป็นหยังนี่
4หรือ3นี่แหละก็ในเฮือนเขามี3คน
การขายบ่เคยมีขี้
นะ
นอกจาก เสื้อม้วนเป็นอัน ถ้าเป็นแบบนี้เขาต้องขายเป็นคู่จะโหลนึง
ก็ซื้อมา3คู่
ก็
แต่เอากระสอบมาใส่
เนาะ
เออ
จังหมอจังหยังมื้อนี้ขายเป็นขี้อยู่
ก็เอาแต่ส้อมออกมาใส่เข้าใจบ่
เข้าใจอยู่
เข้าสู่ สภาวะปกติ
แม่น
มาหากินตามภาษาไก่เอ้ยคือเก่า
ลุยตามภาระหน้าที่ของแต่ละท่านครับ เทศกาลนั้นคือเป็นวันหยุด หลังจากที่เมื่อยลุยงานสู่งานมาหลายเดือน หลายๆท่านก็มอบรางวัลให้ชีวิตเจ้าของและครอบครัวจังซี่ พากันไปเที่ยวหรือจังไดพักผ่อนจังซี่นะ
เต้ากินซะ นั่งรอเอา <laughs> อยากไปไสบ่ เจ้าอ่ะ เป็น
บ่ครับ โอ้ แฟนคลับเฮาอยู่ญี่ปุ่นก็มีเด้
แล้วเป็นหยังอยากไปญี่ปุ่น
สึนามิเขาญี่ปุ่น
นะ
แม่น
เพื่อมีคลื่นบ่
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแล้วมีสึนามิ ก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮาที่อาศัยอยู่ญี่ปุ่นแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ
นะ เพิ่นเบิ่งในคอมเมนต์ได้
มีท่านหนึ่งอยู่
นะ
ตามจริงหลายท่านอยู่
แม่น้องยูริบ่
บ่มั่นใจ ตอนไหนที่มีกระชายนี่แซ่บๆ
ว้าย โอ้ยลืม <laughs> จำพ่อมาเด้อตาด้วยโอ้ยหลง
ผมอิ่มแล้วล่ะ
<laughs> หลง บ่แม่นหยังดอกเรากินข้าวแล้ว เราว่าสิคุ้มกินอันใดที่ลูกเราเฮ็ดไว้ให้เบิดแล้วว่า แล้วเรากินข้าวแล้วนี่เสียงเราก็แอมก็แอมอยู่ในหูเหือนแล้วป้อนข้าวลูกชาย
แล้วเขาไปป้อนพี่น้อยครับ ป้อนเขา
แล้วเขาก็คนสิมาฟังบ่ว่าบุในคลิปนี้ มาถามว่าเมียตาโดยไปไส เมียตาโดยเสียชีวิตได้ประมาณ 8 ถึง 9 ปีแล้ว แล้วเพิ่นสิมาฟังบ่บุ
บ่เป็นหยัง
ต้องคันบ่ฟังเดี๋ยวคันมีตาโดยโผล่มาในคลิปจังสิเว้าอีกก็ได้ นะ หวานเลยผักเรา
หวานหวานแซ่บ
อ๋อ อือหือ
อร่อยไม่แพ้ผักออร์แกนิก
ลูกค้าหลายค่ะช่วงปีใหม่
แม่นอันนี้ปลูกนำพื้นดินครับ อร่อยกรอบไม่แพ้ผักออร์แกนิกเลย เหมือนกันทุกประการ
ลูกชายก็ทอดหมู สมัยช่วงนี้กระดูกกบ บ่สามารถยำได้ บ่ว่าแต่ไผ มันแข็ง สิแก้วดีส่ำใดก็ยำบ่ได้
มันก็คายในก็ได้ดอกกระดูก มันสิว่ากระดูกติเนาะ
คายอยู่
หวานผัก หอมกะทิ
ไปเจียวเป็นบ่
บ่ครับผมมักแต่ต้นหอมอีหลีนี่ คั้นส้ม กับใส่ลาบใส่ก้อยจั่งซี้ เฮ็ดให้มันสุกแล้ว
ผักจั่งซี้บ่าวเบียก็กินบ่เป็นนะ
ก็บ่ถนัดปานใด แต่เป็นผักแป้นนี่ก็สู้ตาย ลวกเด้
มักแต่ บักถั่ว กับบักแตงกวาปานเด็กน้อย
บักแตงก็บ่เท่าใด
แม่นอยู่ กินผักแจ่วผัก
น้อง
อ๋อ ข้าวเหนียวครับพี่น้อง
แซ่บ
ยำเบิดก่อน เดี๋ยวยำกระดูก ไปพอกินพอกัน กินหากินหาอยากเลยค่ะเด้อ พอกันมื้ออื่น สวัสดีค่ะ
ตามไปลุ้นกันมื้ออื่นครับพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อนครับ
คนหนึ่งกำลัง
สวัสดีครับ
ไงนี่อยู่ยำผักเต็มปากสิยิ้มก็บ่หายิ้ม